ตอนนี้เราอยู่ในแบบจอร์ดี้นะเอามามา
ไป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 
สวัสดีครับวัยรุ่น
กูวิ่งท่านารูโตะเข้าไปเลยวิ่ง
เตอร์มาแล้ว
<laughs> มีทานาโตะ
ท่านารูโตะไปหา
หน้านีโม
ไหนวะ
เร็วๆไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์ตอนนี้ก็
โอ้ยเชี่ยว
chapter เราก็ต้องมานั่งดูเอ่อสักอย่างฮอลลีวูดอยู่
เออ
ต้องมานั่งดูกูก็จะหลุด
ฮอลลีวูดอะไรมันไม่มีต้นไม้เลยเลย
เอ้า
อ๋อได้ได้พี่นายเอาพี่นาย
<laughs> พี่นาย พี่นาย
พี่
มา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 เข้าเข้าหมดจูดี้แล้วมา
นายซูเปอร์ไอดอลนิเจโลนั้น
มึงไหนเข้าไหนเข้าไหนวะ
โตไป
ไหนวะ
มากูมาแล้ว
จูดี้
เฮ้ยไอ้ซาฟิกมึงหลุดอีกวะเนี่ย
ไป
จัดลอยฟ้า
โหลดแมปอยู่หลุด
เข้าแล้ว
โตไปเดียว
ลอยคือแล้วลอย
ไอ้ปิ๊กมึงดูเหรอปิ๊ก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันลอยมันลอย มันลอย
โปโปโป
เอ้ย
โปเยี่ย
เอา
เฮ้ยเหี้ยนี่มันร่างทรงเนี่ย
มาแล้วลอยได้กูโป
เออร่างร่างทรงหมอไอ้เหี้ยไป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 
ใจดีนะใจดีบอกแล้วไปดูลงไปกันเนี่ย
แต่เราก็ไม่ได้เก่งอะไรนะแต่คนอะกด B รู้สึกว่าเขามันมันบอกว่ารันนะเมื่อกี้กด B อะ แต่กูไม่เห็นมันอ๋อกดกดชิปนี่หว่ารันไอ้เหี้ย มาเร็วมานั่งมานั่ง
ไอ้ปิ๊กเนี่ยมึงดูเด้อ
เวลาเวลามันจะหนีผีนะมันก็กดชิปซ้ายสัตว์กูวิ่งกูวิ่งเลยไอ้เหี้ยนี่แม่
เดี๋ยวเราสามารถนอนด้วย
เออ
งเป็นนินจาคุณว่าเอ้ย
เต่างอยเต่างอย
เฮ้ยกดอะไรอ่ะกดอะไรอ่ะ
ไอ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่อย่าง
้
control control
ไอ้
control อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบบเผื่อเอ้ยเผื่อหลบในท่อไงแต่ไม่ใช่
อ๋อมันมันเอาไว้หลบแน่เลยกูดูละมามาเข้าขึ้นรถไฟเลยปะ
ไอ้ปิ๊กอย่าไปมึงออกมาไอ้ปิ๊กมึงออกมา ไปเหรอ
มาเร็วเร็วขึ้นรถไฟมึงไปนั่งข้างหลังสิไอสัตว์มึงจะมาทำเหี้ยอย่างนี้อ่ะ
ไอ้นายมาอยู่กับ้กูมา
โอ แล้วมึงไอ้เหี้ยท้อว่ะ
ไปไปไป
กูนั่งไก่เดียวเลยไอ้
กดกดกด
ว่าเปิดมา chapter แรกนี่กูแพ้แล้วมั้งไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
ถ้าพวกเราจะตายเราก็ตายหลังเว้ยไอ้พวกมันตายก่อน
กูยังไม่ทันโหลดเสร็จเลยเฮีย
ไปดิ
เดี๋ยว
มึงกดดิ
แล้วมึงไม่นั่งกันวะ
กูยังไม่ทันโหลดเสร็จเลยสัส
กูนั่งแล้วเนี่ย
ว่ามันไม่นั่งให้กูวะ
กูนั่งแล้วเนี่ย
มึงอะมึงอะไม่นั่งไอ้เหี้ย
อ๋อ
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 ไอ้เหี้ยที่นั่งอยู่นั่นน่ะ
โอ้เกมเฮีย อ๋อไอดิวความ
เมื่อกี้
โอ้ย
เฮ้ยมันไม่นั่งอ่ะอ๋อนั่งแล้วนะโอเคโอเค
ไอดิวความมี
นั่ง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 
เฮ้ยมึงนั่งดิจะกดทำโดดทำเหี้ย
กูยังไม่ไปเลยเนี่ย
ทำไมยังไม่ไปวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูปิดปิดไฟแป๊บนึงไอ้เหี้ยเพื่อความเพื่ออรรถรสแป๊บนึง
ชรถเหี้ยอะไรมันโผล่มา
เออโผล่มาแม่งไอ้เหี้ยกูบอกเลยสัตว์ฟัดคีย์บอร์ด
เดี๋ยวเอาแต่ว่า
เฮ้ยเราเรา
กูกูถ้ามันโผล่กูปิดหน้าจอแบบไวเลย
เราต้องเปิดไฟเลยครับกู
แล้วทำไมมันไม่ไปสักทีวะเนี่ยหรือหรือว่ามันมีอะไรอยู่
เห็นเปิดไม่ได้
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเชี่ย
เปิดไฟ
อะไรอ่ะ
รีบขึ้นรีบขึ้นว่ะกูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไร
โอเคโอเครีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นเลย
ไป
อะไร
เฮ้ยไปพอดีว่ะ
มันไม่ขึ้นให้กูอ่ะโอเคไปไปเฮ้ยไปแล้ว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 
โอ้จะไปมาแล้วโอ้โอ้
ไอ้ได้ไอ้ได้ไอ้ได้
เอ้ยเอ้ยเข้าหลุมดำหลุมดำ
นั่งนั่งอ่ะ
เฮ้ยเคไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไปกดอะไรไม่รู้อ่ะไอ้
มึงจะออกทำไมเราโค้ง
เมื่อกี้ไปเปิดเมื่อกี้ไปกดเปิดรถไฟเอ้ยคิดเค อะไรวะเนี่ย
หาย
เฮ้ยเปิดไฟก่อนว่ะ
อยู่ไหน
ไอสัตว์นี่มันเครื่องเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันต้องมี
ถ้า
jump scare แน่เลยกูไม่กล้าดูอ่ะ
เฮียกูเห็นหน้ามึงแล้วโคตรเฮียเลย
กระโดดทำไมทำไมเนาะ
<laughs> สวัสดี
ไอ้เหี้ย
กูอยู่กับหมอสองคนเนี่ยไอ้เหี้ย
สัตว์ เออวันวันดีแก่
ไอคนข้างหลังก็มีอีกสองคนเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
น่ากลัวเลย
ตุ๊กตาตุ๊กตายางมึงปะเนี่ยนาย
นั่งอยู่คนเดียวเนี่ยพวกมึงอยู่ไหนนี่
โอ้
กลัวแล้วเนี่ยอุ้ยยึดแม่อะไรเนี่ย
เริ่มไปไวมันเริ่มไปไวแล้ว
เฮ้ยไอสัตว์นี้มัน แมปแมปไทคูนปะเนี่ย
กูปิดกูปิดไฟก่อนดีกว่ารู้สึก
เฮ้ยเฮีย
เออกูไปแล้วอ่ะกูขี้เกียจอยู่แล้วกูไปอ่ะ
ว่าเบื่อเยอะ
ไปก็เฮียละ
กูเปิดเกมทิ้งเอาไว้เนี่ยแล้วกูไป
เฮ้ยตุ๊กตาใครอะไรวะเนี่ย
เอ้ยเปิดเกมทิ้งแล้วเดินถอยห่างจากจอคอม
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้คนคนคนอีสานไอ้เหี้ยพอพอลาเขาไล่เรียกเหี้ยอะไรสักอย่าง
ไอ้เหี้ย
ร่างทรงไอ้เหี้ย
นี่คือคนที่เกิดจากแมงปอเว้ย
มึงเห็นเปล่าไอ้เหี้ยทางซ้ายแม่ง
เรียกร่างทรง
แม่งไอสัตว์นั้นค่ายลูกเสือปะน่ะแม่งจัดค่ายลูกเสือปะน่ะ
อยู่คนเดียวเนี่ยพวกมึงอยู่ไหนกัน
เฮ้ยคอยรู้เราไม่ได้คอยรู้คอยรู้
กูอยู่ในรถไฟเนี่ยกูอยู่แถวหน้ากับไอ้ซาฟิกเนี่ย
ไอ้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 นายมานั่งเป็นเพื่อนกูดิเอามึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมันกระโดดได้ไหมวะ
ไอ้ยังกูตกแมปไอ้ยังกูตกแมป
กระโดดได้กระโดดได้มันหลุดเลย
เฮ้ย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 
เฮ้ยช่วยกูด้ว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 ย
ไอสัตว์เอ้ยไอ้แม่กูกูกูลื่นไอ้เหี้ยไหลมาข้างหลังเลย
บัดดี้ไอ้แก
ไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้ไอ้นายมันอยู่หลังสุดเลยนี่หว่า
เฮ้ยแล้วกูอยู่คนเดียวแล้วใครอยู่ด้านหน้าบ้างเนี่ย
มึงอยู่รถไฟหน่อย
กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ใครอยู่ด้านหน้าเรา
เฮ้ยใครก็ได้แม่งหยุดรถไฟหน่อยไอ้หยุดรถไฟหน่อย
แต่กลัวทำไมอ่ะไอ้ซาฟิกมันอยู่หน้าสุดกูอยู่แถวสามไอ้ไอ้นายแม่งอยู่หลังสุดเลย
มึงหยุดรถไฟหน่อยไอ้
ไม่มีใครนั่งเป็นคู่เลยเหรอวะ
เออเดี๋ยวนะ เออชิบหายแล้วเอ้ยไอสัตว์มันจมมันจม
จมน้ำเนี่ย
มันจม
อยู่บิลาย
เพื่อนไปเหรอ
เฮ้ย
กูว่าต้องขยับแล้วแหละ
ไอ้คอยรู้
เฮ้ยเฮียตุ๊กตาอะไรอ่ะ
เนี่ยมึงมึงขึ้นมา
ไอ้คอยลุงไอ้คอยคอยคอยลุงกุมกุมมีอะไรให้มึงดูเมื่อกี้อ่ะมึงรู้เปล่ามันคืออะไร
เชี่ยนี่อะไรเนี่ยเอ้ยมึงเล่นก่อนไอสัตว์เดี๋ยว
ยังไง ไอ้ฟิกไอ้ฟิกมันไปไงวะตะกี้กูเห็น
เฮ้ยเฮียเฮียตุ๊กตามันมันขยับ
ไม่ใช่อะไรวะ
เอามึงขึ้นไงเนี่ย
มันขึ้นไง
และ Judy lost her beautiful
ไอ้ฟิกไอ้ฟิกมึงขึ้นยังไงเนี่ย
เอ้ย
หาทางดิวะไอ้มึงเดินอ้อมๆมาได้อยู่เอ่อ going
แม่งไอ้เหี้ย
โอเคขึ้นได้ละ
o and
โอ้แม่งเลยแบบโอ้แม่งเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้มัน
ไปไป
รถไฟนี่หว่าใช่ไหมเฮ้ย
โอ้ยจะตก
ท่อระบายน้ำเอ้ยเอ้ย
ไปไปไอ้ฟิกไอ้ฟิกมึงอยู่ไหนเดี๋ยวมามาด้วยกันก่อน
ไหนวะ
ซาฟิกมันไปคนเดียวเลยเอาไงดีอะ
ขวาร้ายซ้ายปีไว้ไปเถอะ
ไปทางซ้ายก่อนไหม
ปีไม่ลงกูแบบ
ไปซ้ายไปซ้ายเฮ้ยกูอยู่หลังเรา
วิ่งวิ่งเลยตามมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยตกใจหมด ตกใจเหี้ยไม่รู้มามาทางขวาป่ะไป
นั่นเนี่ย มันไม่มีมันเหนื่อยใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่รู้อ่ะเฮ้ย
มันวิ่งไม่ได้นะเดี๋ยว
อันนี้ทางออกเหรอนี่ทางออกเหรอ
ออกแม่งเลยออกเกมแม่งเลย
ไปไหม
เฮ้ยไปไปอีกทางหรือว่าไงต่อเนี่ยลองลองลองไปข้างหน้าก่อนดิเผื่อมีอะไร
เออทางทางกูตันนะทางกูตันอย่ามาที่กูนะ
เฮ้ยทางกูว่าตันว่ะ
มันอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เชี่ยทางใต้ดิน
เนี่ยด้านล่าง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 
ว้า
อะไรเฮ้ยมันบอกว่าอะไร I cannot อะไรเนี่ย มึงลองกดที่ประตูดิลองกดที่ประตู
ไอแคน ไอ้แหละกูกดแล้วเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะไม่ออกอีกก็ไปดีกว่า
แค่นี้อัน มันบอกให้กดสปริงเกอร์อ่ะไอ้สปริงเกอร์ก็คือไอ้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่คืออะไรวะเฮ้ยตุ๊กตา
ฮะ
ไอ้น่ะกดกดกดอ๋อ
ตุ๊กตา
อ๋ออ๋ออันนี้มันเท็ดดี้นี่หว่าใครวะอันนี้มันของเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่หมุนน้ำเหรอ เดี๋ยวมันมาไอ้นี่มันทางตันมันมา
อ๋อนี่คือมันมีผีด้วยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยกูเจอทางละอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยกูโดนกูโดน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
มันอยู่ด้านซ้ายเสียงอยู่ด้านซ้ายอ๋อนี่นี่
เออ
หลุมที่อะไรเนี่ย
กูตายเย็ดแม่
เออมันมีรูมันมีรูขึ้นขึ้น
เข้ามาเข้ามาไอ้นายนายน้ำดิไอ้นายน้ำดิ
เฮ้ย เฮ้ยกูเปิดกูเปิดกูเปิดไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยจูดี้มาแล้วจูดี้มาแล้วจูดี้มาแล้ว
ไอสัตว์กูเจอรถตั้งแต่ตอนตอนสคริปต์นี่หว่า
ตาย
เฮ้ยไอ้
เฮ้ย
แล้วเย็ดแม่
พี่มึงอยู่ไหนเราอยู่ที่ท่อเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไอสัตว์กูนึกว่าปิ้งย่างไง
ตายหาอะไรเหี้ย
โอ้กระจอกอ่ะ
เจอเจอเมื่อกี้เจอผีเหรอ
เออเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันเป็นมันหน้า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 ตาเป็นไงวะ
หน้าตาโคตร
อะไรวะ
เฮ้ย
เหี้ยเลย
ไปเก็บเก็บเก็บกด
เฮ้ยมึงเอาไข่ควงเอาไข่ควงไข่ควงไข่ควงอะไรวะไอ้
อันอันนี้อะไรอ่ะ
ยี่มันแคมอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย
กูได้อะไรวะ
กูเอาได้เนี่ยเนี่ยกูเอาได้เนี่ยมันได้แล้ว
กูได้ไฟแช็กว่ะได้ไฟแช็กโอเคโอเคโอเค
ต้องต้องเอาฝ่ายรุ่นเนี่ยวะ
เรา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 ต้องไปเปิดสปริงเว้ยใช่ไหม
เออใช่ใช่
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ไปหาสปริงก่อนไปหาสปริงก่อนมาตามตามกูมาตามมาคนนู้นเข้ามาดิ
ไปไปไป
เขาไม่ได้ออกไปไป
มาเร็วเคยรู้
เออตามมาตามมาตามมาเราต้องไปหาสปริงเว้ยเฮ้ย
ไปไปไป อ้ามันอยู่ด้านหน้าด้านหน้ามึงเห็นควัน ไหมมันมา
เฮ้ย เข้ามาดูมาดู มาดูมาดูมาดู ตัวเหี้ยเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวชิบหายเลย
โดน กูโดน
เฮ้ยเราอยู่ในท่อเว้ยเราอยู่ในท่อปลอดปลอดภัยเว้ย
ห้องมึง
เฮ้ยมึงยังไม่ตายยังไม่ตายโอเคโอเคไอ้เหี้ยนายตายแล้วเหรอไอ้นายตายแล้วเหรอ
กูได้ไหนไอ้ไอ้ดูมึงดูมึงดูด้านหน้าเดี๋ยวกูดูด้านหลังให้กูดูด้านหลังให้
กลายเป็นสามไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราไม่ไม่เว้ยทางทางนั้นมันมีเว้ยแล้วเราต้องไปทางนี้เว้ยเราต้องมาทางนี้เว้ย
มันจำสเกลยังไง
เฮ้ยมัน
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมัน
jump scare โคตรโหดเลยเกมเหี้ยเนี่ย
มันอยู่ที่กูมันอยู่ที่กูมันอยู่ที่กู
โอเค
มันจำสเกลยังไง
jump scare โคตรเหี้ยเลยเว้ยจริงอะไร
เฮ้ยไปไปหาสปริงเปิดก่อนเอ้ยทางทางนี้เป็นทางมุดรูนี่หว่าเข้ามามา
จำสเกล มันมันมันตัวยังไงตะกี้เราเห็นมันคล้ายๆแมงมุมเลยอะ
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
แอบแอบในเชี่ยนี่ก่อนนะ
มันมัน น่ากลัวมากไอ้เหี้ย
<laughs> มึงรีวิวถ้ากูไม่กล้าเล่นต่อ
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นะมันอยู่นะ
น่ากลัว ไอ้เหี้ยมันมัน jump scare โคตรเหี้ยเลยเว้ยเกมเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันอยู่ข้างหน้ากู
เฮ้ยกูปิดมือทันเลย
ชิบหายอ้าวมึงตายแล้วเหรอ
ไอ้นายไอ้นายมึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้ไม่ไม่ไอ้นายอยู่กับกูน่ะเกิดใหม่ที่ท่อเนี่ย
มาตาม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 มา
ชิบหายแล้วมันอยู่หน้ากูเลยอ่ะ
มันอยู่นู้นมันอยู่นี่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 
อะไรมันบอกอะไร set set
ทำไงทำไง
set the on fire อะไรวะ
มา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 
ทำไงไอ้ไอ้พี่มึงอยู่ไหนเนี่ย
หานี่
กูกูออกไปละ
ออกเกมเหรอ
ไม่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 กูมาเนี่ยกูหนีมันอยู่
ชิบหายแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้นายมึงอยู่ไหน
เฮ้ยนี่ไง นี่ไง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 
มันอยู่ที่กูเข้ามาไอ้เหี้ยไอ้คารุโดนจัดการอีก โคตรเหี้ยเลยเอ้ย ไอ้สัตว์แม่ง
มันตามกูมากูตายกูตายกูว่ากูตายแบบ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนแมงมุมเลยอ่ะ
ลงมาไป
วิ่ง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 สัตว์มาหากู ไอ้เหี้ยมันอยู่ทางนี้ไอ้เหี้ยไม่กล้าไปโอ้ยไปแท้ กูเจอถังขยะ โอ้ยเหี้ยแม่ง
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้สัตว์กูแอบอยู่เอ้ยนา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 ยแอบแอบก่อน
ว้าย
จุดเกิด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 
นายนายแอบก่อนนายนายนาย นายแอบก่อนนายนาย
ตายอยู่เฉยๆกูที่กูอยู่เฉยๆกูเอามือบังหน้าจออยู่
เฮ้ยนายนายลองไปทางนี้ก่อนไปเฮ้ย หวัดดีหวัดดีหวัดดี
Hello there.
วันนี้วันนี้เร็ววันนี้เร็ว
มันอยู่ไหนวะ
เราไป
วันนี้
มันอยู่ไหน
เฮ้ย ตามมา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 
นี่นี่แอบก่อนแอบก่อน
ไม่ไม่เอา
มาคนตาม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 
มึงคิดมึงเก่งนะ
ตาม
เคเคเคเอ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่หน้ากูเลยนี่หว่า
ไม่มีไฟแช็กไฟแช็กตายแน่
อยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนอะอ๋อเจอ
อยู่ในที่ที่ที่แกมากับ
ไอ้เหี้ยนายแม่งมุดรูไปแล้วอะ
พ่อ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 
ไอ้เกมพี่นี่ต้องทำไงเนี่ย
บั๊กอยู่ตรงนั้นมันบั๊กอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออมันบั๊ก
มันเริ่มเขย่า
มันบั๊กเหรอแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
มันเริ่มเขย่านิดนึงอ่ะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
มาตาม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 มา
ดูด้านหลังไว้ดูด้านหลังไว้เดี๋ยวแม่งมา
โอ้ยมันมันมันบั๊กมันบั๊กมันบั๊ก
นี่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 
ไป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 
โอ้ยไปเยี่ยมมึงรอกูได้สี่สัตว์ เฮ้ยเหี้ยอะไรนั่นเดอะมึงมึงเห็นข้อความขึ้นไหม
ไปทำเหี้ย The oil spill can be used
เห็นเห็นเห็น
โอเค
start
ช่างหัวมัน
by fire fire start
แล้วเราต้องทำไงต่อนี้
นี่ไงนี่ไง
มันบอกว่าให้ให้หาไอ้ตัวจุดน้ำมันอ่ะไอ้ตัวจุดไฟอ่ะ
ตัวจุดไฟเหรอนี่ไงก็เฮ้ยไอสัตว์
เออ อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยออกออกออกไปทางออกไปทางออกกูจำได้ทางออกอยู่ทางแถวๆนี้
แล้วแล้วแล้วมันจะช็อตไอ้ Judy อ่ะ Judy ตาย
ก็เรา
เออ
นี่ไงนี่ทางออกนี่ทางออก
ไฟ ไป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 
วิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่ประตูยังไม่เปิดอ่ะออกออกเปิดเปิดได้แล้วโอเคโอเคไปได้แล้ว
เออเปิด
อืม
โอเคมามาประตูเดิมโอเคนะ
ชนะ
เฮ้ยโอเคว้ามาที่ใหม่แล้ว
อ๋ออ๋อเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยไอไอซาฟิกมายังเนี่ยโอเคซาฟิกมาแล้ว
ดาวสองดาวสองดาวสอง
ไม่จบง่ายๆเหรอวะ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยคิดแตกเลยทีนี้
เฮ้ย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 
ตกใจหมด
เอาไงอะ
อะไร
อะไร
เวนตาตาตาเฮียอะไรไม่รู้ตรงนั้นอ่ะตาทิพย์ไปเฮียตาเทพไปสัตว์
เฟรดดี้เฟรดดี้เฟรดดี้
ตาเทพ ตาเทพตาเทพ
เฮียตาเทพ
ตาเทพตาเทพ
เฮ้ยนี่เราต้องอยู่ด้วยกันเว้ย
ใช่เราต้องอยู่ด้วยกันไอ้เหี้ย
มาต้องมาอยู่กันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ไหนไหนไม่ไฟแช็กไม่มีอ่ะทำกูหาย
ทำไมไฟมันกระพริบอ่ะเอ้ยหรือว่าเราต้องเผาไอ้นี้วะ
แม่
เราจะไปไงนี่
มันก็มีหลายคนแต่มันไม่ดันก่อนแล้วเกมกระจอก
เราต้องใช้ขวานเนี่ยเราต้องหาขวานไหมวะ
เออ
ลองดูลองดู
อาจจะต้องหา
ไอ้เหี้ยนั่น
จะหาขวานไหมวะ
แฉลงนะ
ไอ้เหี้ยนั่นไม่ตามมานะ
หา
ไม่ใช่
ไม่ตามมาถึงหาดนี้นะ
หาแฉลงนี่อ่ะดิ
เออนี่ไงนี่ไง
ไหนๆโอ้เนี่ยเจอแล้ว
ยังไงเราต้องไปต้อง
ลากลากลากลา
เจอแล้วเจอแล้ว
ไปต้องไปต้องไป
กลากลาก
ยังไงวะอ๋อแล้ว
มึงก็ลากไปดิ
เฮ้ยใครก็ได้เปิดไอ้ถือไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลากไปเลย
ล่าง โอเคได้ได้ไปเลยไปไปล่าง
ลากไงลากไง
กดคลิกอ่ะกดคลิกที่เนี่ยกดคลิกอ่ะ
มันลากไม่ได้ว่ะ
กดคลิกกดคลิก
คลิกแล้วเนี่ย เหี้ยอะไรวะ
ทำไมมันไม่ไปวะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย
เหี้ย
อ๋อหรือว่าต้องไปตรงนี้วะ
ทำไมไฟดับวะ
เออเออวันนี้หนูว่าเออนี่ไง
เออ
เอาไป
เออ
โอเคไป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 
เข้าเข้ามาเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เฮ้ยมึงไปทีละคนเดียว
<laughs> ไอสัตว์เกตามหลังกูมา
ทำมาทำมา
ไปไปไป
ไอเหี้ยโคตรมืดเลยอะมองอะไรไม่เห็นเลยข้างหน้ามีแค่แสงไฟนิดนึงอะ
ใครใครมีเทียนก็ถือไปด้านหน้า <laughs> กูไปไกล
ช่วยเรา
อ๋อเราใช้ไฟแช็กอ๋อเราใช้ไฟแช็กเป็นตัวสว่างเว้ยเราไปตรงข้างหน้าเว้ยเราเราต้องไปข้างหน้าเว้ยนาย
เราเราเผยมายังไงวะ
คนรู้ไม่เป็นแจ็คมากูมา
เราไปทั้งนี้ว่ะ
กูกลัวเกย์ชิบหายเลยไอ้สัตว์
ไฟแช็กกูทำตกมันหายเดี๋ยวสักพักไอ้ไอ้ตัวนั้นมาไอ้ตัวสีน้ำเงินไหนไอ้ตัวน้ำเงินในเกม
มาเร็วมาเร็วตามตามกูมาหน่อยสักคนเถอะ
ดิวไอ้ดิวไอ้ดิวอะไร
เอ้ากูตามไอ้ฟิกอ่ะมันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว
อ๋อต้องไปทางนั้นเหรอ
เอาตัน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 กลับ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 
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยไม่ยอมตามกูมาพวกมึงอ่ะ
กลับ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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็วกูรออยู่
ดูขวาด้วยดูขวาด้วย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ทำไมกูติดตัวมึงเนี่ย <laughs> คอยรุ่นกูติดตัว
แต่คนแม่ง
โคตรเหี้ยเลย
เกมเชียนี่มันมันโอ้มันมันอะไรมันมันอันนั้นซ้อนกันไม่ได้หรอโคตรแย่เลย
นอน สมจริงไง
ไอ้เหี้ยเกมมันตอนเกินไม่ชอบอ่ะไอ้เหี้ยกู
เออใช่สมจริงเกินไป มึงดูตูด
โอ้
อยากให้มัน
แล้วนะดูโคตรสั่นเลย
เฮ้ยอันนี้ทางออกแล้วนี่ทางออกแล้ว
นี่ตัวอะไรมันตัวอะไรมันตัวอะไรวะนั่นมันตัวอะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้นายมึงเขาออกไปดิ
ไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ย
ลองดู
ไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ย
เอ้ยไอ้นายนั่นมึงนี่หว่านายไอ้นาย
เวนอมเวนอมเวนอม
เวนอมเวนอม
วิ่งเลยสัตว์วิ่งเลยสัตว์
นี่ไหนไปไปอ๋อ
หรือว่าเราเราต้องต้องไปข้างล่างนี้วะ
เอามันตกคนละทาง
ไอ้ตัวกูคานอยู่มั้ยเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงดิวไอ้ทางนี้ไงดิว
เอาทำไมตัว ไอ้ตัวกูไม่ยืนวะ
เอาทางนี้เหรอเอา
คลานคลานไปคลานไป
เอ้ย ทำไมทำไมตัว
ค่ะ
ยืนได้แล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ยืน
โอเคโอเค
เอ้ยทำไมตัวกูไม่ยืนวะ
<laughs> มึงกด control เอ้ยเชี่ยเอ้ยสัตว์
ขังขัง
เฮ้ย
เชื่อวะ
เฮ้ยเป็นพวกเราตัวเล็กอ่ะ
อ๋อนี่ได้ละ
เนี่ย
วิ่งเลยสัตว์วิ่งลงมาเลยสัตว์
ไอสัตว์พวกเราตัวเล็กพวกเราตัวเล็ก
วิ่งลงด่วนวิ่งลงด่วน
เคเคไปเลยไปเลยไปเลย
ลงหน่อย
ไอสัตว์เอ้ย
มันบอกให้ให้ escape ออกให้หนีให้หนี
เฮ้ยเชี่ย ตัว
อ๋อกูตายสัตว์
อ๋อ
เฮ้ยกูไปก่อนแล้วนะกูอยู่
อ๋อ
น่าจะต้องอ้าว
เหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋ออยู่ด้านล่างมามามาเนี่ยเนี่ย exit exit นี่
ไอ้เหี้ยไม่มาข้างล่างเลยตายตายตาย เลย
exit นี่
เฮ้ยไอเหี้ยกูตก
ไอ้เหี้ยเอ้ยไฟแช็กตกตก
เอากูตาย
ไม่มันเกิดใหม่ด้านล่างมันเกิดใหม่ด้านล่าง
ไฟแช็กหายหมดแล้วไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเคได้ได้โอเคไปเลยไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยกูโดนแล้วเอ้าโอ้กูติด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 
วุ่นวายชิบหาย
เออพูดมาเกมเหี้ยอะไรนะวุ่นวายใช่ป่ะ
เออ
ไปนี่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 อันนี้มันสวนสนุกนี่หว่าไปพวกนี้อยู่
อ๋อให้ให้หาที่ที่ไอ้ที่ปั๊มไฟอ่ะที่
ไฮเดอะอิเล็กทริก ปั่น
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปั๊มพลังงาน
ที่ปั่นไฟที่ปั่นไฟ
ที่นั้น
มันจะมีตัวเหี้ยมันอยู่ในป่าอยู่ในป่าแล้วบ้างนะ
ใช่เหรอ
เอ้ามึงคิดว่ามึงออกมาด้านนอกแล้วจะไม่มีอะไรตามมาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฮ้ยดิว
มันอาจจะไม่มีแล้วนะ
ไอ้ดิวนี่มึงอยู่ไหนดิว
ฮะ
ดิวมึงอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ด้านนอกเนี่ย
เอ้า ไอ้นายอยู่ไหนอ่ะ
ออกจากบ้าน
กู
ออกจากบ้านก่อนเนี่ย
กูอยู่ด้านล่างเนี่ย
อยู่ด้านล่างมึงก็เข้าประตูดิเข้าประตูเลย
ระวังระวังระวังมีแถบ ระวังมีแถบในย่าน
เข้าประตูเลยเข้าประตูเลย
ฮะ
มีแถบในย่านระวังไม่ไม่จำสแกร์
ไปเคลียร์แล้วมึงโดนไอ้สัตว์ดิมึงไม่กลัวมึงหรอก
มีด้วยเหรอ
ได้นายอ่ะ
นะ
ทิ้งเหี้ย
วะ
ไป
นาย
กูกูไปไหนวะ
ออกมาก่อนนายนาย
ไอ้
ไป
มึงออกมาก่อน
เหี้ยมึงดูดิ
ไปไปหานายก่อนไปหานายก่อนไปหานายก่อน
ไปทำนายก่อนไปไปไป
ได้ดิมึงไม่รอกูอ่ะไอ้สัตว์
นายมึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
มาแล้วไอ้ดีมาเร็วเฮ้ยไหนวะ
นี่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  มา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 
มีรถแล้วมีรถกูเจอ
ไอ้นายนายมีตัวตามหลังมีตัวตามหลัง
เอ้ยเฮ้ยมันไหนวะ
ใช่เหรอไอ้เหี้ยมี
กูหยอกเล่นกูหยอกเล่น
อ๋อ สัตว์ กูตกใจเลยเหี้ย
มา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 
มาออกมาออกมามา
อ๋อไอ้ฟิกแมนไปไหนอะลืมละ
เออซาพิกแม่งทำเฟี้ยวเฮ้ยเน็ตเน็ตเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเน็ตเน็ต
ไปไปไอ้ที่มันมีแสงเยอะๆไอ้ที่มาหมุนไปมาหมุนไปมาหมุน
ไอสัตว์เน็ตกูเป็นเหี้ยไหม
อย่าไปอย่าไปกูตายกูตายเมื่อกี้กูตาย
ใช่เหรอเอาไงดีอะ
เอา ตัวจับสแกร์
เออเมื่อกี้กูไปที่ม้าหมดแล้วกูตาย
ทำไงดีวะทำไงดีวะ
ไปไหนไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ดิหาดูดิ
อยู่ตรงไหน
เหี้ยอะไรแยม
มันจะมาตามพวกเราไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
กูกลัวที่หายกูไม่ใช่แบบเจอฆาตกรตามตามตูดกูแน่
ไอ้ฟิกมึงอยู่ไหนนี่มึงเกิดยัง
เอ้ากูมากูอยู่ไหนเนี่ย
ก็เรา
อ้อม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 
เฮ้ย
อยู่ที่เดียวอยู่ที่เดียว ไอ้ตัวตะกี้เนี่ยเลย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูดุ้งเลยไอ้สัตว์แม่งมัน
ปลอดภัยนะ
ปิดไฟว่าเปิดไฟ
มันเป็นตัวผู้หญิงมันเป็นตุ๊กตาผู้หญิงเว้ยไอ้สัตว์เอ้ยน่ากลัวชิบหาย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์แม่งมามาหลอกกูแล้วแม่งไอ้เหี้ย jump scare โคตร เอาอีกแล้วมันตามกูข้างหลังเลยมันตามกูข้างหลังเลย
เห็นมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
มันตามกูข้างหลังเลย
อ้อมมึงมึงเหวี่ยงแรงยังวะเนี่ย
ช่วยด้วย
บอกแล้วให้อ้อม
หนึ่งร้อยอยู่ไหน
กูอยากได้ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยปั่นไฟได้
ช่วยด้วย
มาเน่ มาเน่มาเน่
หมูหมูนะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไอ้เหี้ย
Fifteen minutes later.
ไอ้สัตว์ทำไมกูโดน
รอด้วย
เอ้ยนี่เอ้า
เอาไปเชี่ยไม่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้า
นี่ไงประตูทางออก
เออ
ไม่ได้
อยู่ไหนกันวะ
อ๋อมึงอยู่มึงอยู่ที่ร้านค้าโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อยวิ่งเข้ามาตรงก่อนมึงวิ่งวิ่งเลยม้าหมุนไปก่อน
ตรงไหนวะอ๋อไอไอตรงไอตรงเครื่องหมุนหมุนแบบไอ้นั้นไหมวะ
มึงวิ่งเลยมาหมุนมาแล้วมาจะเจอกับ
มันมีแคมป์อ่ะ
เอ้ยนั่นแหละมึงเออ
โอเค
มึงวิ่งฝ่ามันมาเลยเว้ยมึงวิ่งแม่งยาวเลยเว้ยมึงอย่าหยุดเลย
ไฟปิดไฟอย่าจะเปิดไฟอย่าเปิด
ไปแก้ไฟนะ
เฮ้ยกูกูมากูมาเครื่องเฮี้ยนี่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอผีมันอยู่
ไม่ใช่อะไร
อยู่ไหน
หน้ากูผีไม่เห็นกู
อ๋อ
นั่นแหละแล้วมึงก็วิ่งฝ่าแม่งไปเลยเว้ย
ฝ่าไอเครื่องไอเครื่องหมุนหมุนเฮี้ยนี่เหรอ
เออ
เออ
วิ่งมาเลย
โอเคโอเค
แล้วก็มึงมาจะมีเขาเรียกว่าอะไรว่าร้านค้ามึงเห็นแล้วก็มีรถด้วยร้านค้ารถ
มันจะมีกองไฟอ่ะแล้วเป็นแคมป์
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยแล้วแกก็อ้อมไม่ได้คลานคลานเข้ามาคลานเข้ามามันมีตู้บังอยู่
เนี่ยมึงวิ่งเข้ามาเลย
แม่งไม่แม่งไม่มีใครมารับกูเลย
ไหนนั่นมาเร็ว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 
ไอ้ฟิกไอ้ฟิกหัวหน้า leader กูไหน
โอ้กูมาแล้วกูมาแล้ว
เดี๋ยวมันคลานตามมา
ไอสัตว์กูกูโดนพระผีหลอกไปสองครั้งไอ้เหี้ย
เจอแล้วกูเจอแล้ว
เฮ้ยไอ้ไอ้ฟิกเปิดแล้วมาไอ้ฟิกมารับพวกเราที่ร้านค้าหน่อย
เออ โอเคไปไปไป
เฮ้ยเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วมา
โอเคมามาตามมาตามมาตามมาไอสัตว์แม่งทิ้งกูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย จำไว้นะพวกมึงอ่ะ เฮ้ยอันนี้อันนี้อะไรกดเข้าไปเลยเหรอไม่ได้
ไม่ อ๋อหาหาเลื่อยหาเลื่อยมามาพังประตู
อะไรนะไฟเด
เออ
ซอไปว่าเลื่อยเหรอ
เฮ้ยมันมีทางเข้าบ้านอยู่เนี่ย
Find the saw to back to open the back ออกมาหาเลื่อยมาเปิดประตูด้านหลัง
อุ้ยยึดแม่ไอสัตว์มาชั้นสองเจอตัวเหี้ยอีกอะ
เหี้ยอะไรนี่
กูเกลียดกันกูเกลียดกันที่กูกูเดินแล้วกูติดไอ้เหี้ยจะทำให้มันติดทำไมวะ
เปิด เฮ้ยไปไล่แต่กูไม่อยู่แล้ว
นั่นแหละไอ้เหี้ยโดน jump scare สัตว์
กู ลงมาก่อนเอาแล้วตายไหม
ตายสิไอสัตว์
ไอ้นายมึงขึ้นเร็ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่เห็นเต็มเลยสัส
ไอ้เหี้ยไอสัตว์กู
โอ้ย
มา
ดุ้งเลยกูกูไม่น่าเข้าไปใกล้เหี้ยตัวเหี้ยนั่น
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจูดี้มันไอ้นั่นมันไวต่อแสงปิดไฟปิดไฟ
ก็เดาอ๋อ
เออมันบอก
ปิดไฟแล้วมึงเข้าไปเอาเลย
sensitive to light turn off all light ปิดไฟทั้งหมดแล้วก็ค่อยไปหาเรื่อย
เจ็บแม่งกูตายห้าแล้วล่ะเดี๋ยวเอ้ย
เข้ามาก่อน
<laughs>
เนี่ยกูปิดไฟแล้วเนี่ย
ออก
ไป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 มองไม่เห็น
นี่ไม่ดี
มองไม่เห็นอะไร
ไม่เห็น
มึงออกจากบังกูดิ
มองเหี้ยไหม มองเหี้ยไม่เห็นเลย
มองไม่เห็น อ๋อ
ได้แหละ
เฮ้ยมันได้แล้วมันได้
ไปดิ
โอเคไป
แล้วไป
ออก
ไปไป
unlock ไป unlock
ดิ บังกูผม
ไอ้เหี้ยโอเค
เปิดประตูไอ้ฟิก
โอเคเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
ไงต่อไงต่อเออเปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
กูเข้าได้แล้ว
ได้แล้ว
มึง
เข้ามาเจอจับไปเจอไหม
มึง มึงคิดก็เข้าได้แล้วอ่ะ
เข้ามาโดย jump scare โคตรเหี้ยเลย
ที่ไหนวะ
กดกดคลิกที่ประตูเลยกดคลิกที่ประตูเลยไป
ที่ไหนวะ
ไฟ and X โอเคโอเค
หาทางออกหาทางออก exit exit
วิ่งเลยสัตว์วิ่งเลยสัตว์ วิ่งเลยสัตว์
เฮ้ย
เร็วเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไหนไปไหนตามไปกูตาม
เฮ้ยอันนี้อันนี้ทางออกใช่ไหมโอเคนี่ทางออก
ตามเอา
เฮ้ยยึดแม่เฮ้ยมึงดูตัวไอตัวข้างบนอยู่วะอันอันนี้
เปิดไฟไม่ได้ด้วย
มันมีผีอยู่ข้างบน
ตามไอ้ฟิกไปกูตามฟิกอยู่ฟิกมึงพามาเจอเรื่อง
เออ
ไอ้บิ๊กไอ้แม่
แล้วมั้ง
เฮ้ยตัวเหี้ยเนี่ยกูขึ้นก่อน
มันผ่านได้แต่ว่ามันมองหน้ามึง
เออ
ตามไอ้ไว้
เหี้ยไปไปไป
เย็นนี่ไปไหนไม่รู้
ไอ้บิ๊กไอ้สัตว์มึงอย่ามึง
มึงอย่าบานเบียดกูดิเชื่อดิวะไอ้สัตว์เหี้ยอะไร
อย่าเลยดิ
ชุมนุมชุมนุม
เยอะแยะวะ
ชุมนุมชุมนุม
กูหาทางออกไม่เจอแล้วเดี๋ยวไปเบียดกูชิบหายเลยหัวดอ
ทำไงทำไง
ไปไงตอนเฮ้ย
เออ
วิ่ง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 เหี้ยมันคิดแตก
อย่าบังกูเยอะอย่าบังกูเยอะไอ้สัตว์ มึงเดินแยกๆหน่อยก็ได้ดิว่าบังเหี้ยอะไรเยอะแยะ
ไปนายนายไปนายไป
ไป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 
เดี๋ยวนะเออไม่มีอะไรใช่ไหมตอนนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปไป
หายไปไหนเนี่ย โอ้ลีเดอร์กูหายโอ้ลีเดอร์
แม่งเบียดชิบหายเลยสัส
เฮ้ยอย่าบัง
Twenty minutes later.
ก้มตรงนี้ไม่ได้วะ
เอาไม่มีทางอยู่โอ้โห
โอ้เอ้ยเดี๋ยว
เอาหน่อยเอาหน่อยเขารุ่นเอาหน่อย
โอ้ไอ้เฮียแม่งมีทางกูเอออะไรกันเนี่ย ไปดิมันก็ไปดิ
เดี๋ยว
รอกูด้วยไม่
คานไงวะ
เนี่ยค้อนค้อนอยู่ตรงเนี้ยที่ลิ้นชักเนี่ยเนี่ย
นะ
ไอสัตว์กูเออกันใช่ไหมเลย
เก็บมา แล้ว
เข้ามาเข้าเข้า
ทำไมกูคานเข้าไม่ได้วะ
เข้าทีละคน
โอเคงั้นเราก็เอาค้อนแล้วก็ไปทุบเว้ย
เฮ้ยมึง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 เตรียมหนีนะมึงออกไปก่อนก็ได้กูแนะนำนะเพราะว่าถ้าเปิดประตูนี่กูเห็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้อยู่ข้างใน
ใช่ใช่ ใช่แล้ว
ออกเกมออกเกมแล้วเข้าใหม่เลยกูอยาก
หนีหนีหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันทำไงวะไฟ
เล่น
เราต้องทุบเว้ยเราต้องทุบทุบดิ
เดี๋ยวเอ็กซิสนี่ไง
จอดีโปโย
เดี๋ยวนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตามมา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 เลยหนุ่ม
ไอ
เอาไปซ่อมเป็นเครื่องเชียนะเปล่า
เออหรือเอาค้อนทุบหัวผีได้ไหม
นี่ไงนี่ สัตว์มานี่อืมมานี่เออสัตว์เล่นยากเหรอ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อืมอืม
เฮ้ย
อืมอืมอืม
เฮ้ย
มานี่สัตว์เออ
อืมเล่นยากเหรอไอสัตว์
เอาตามทุบให้หมดทุบให้หมดทุบให้หมด
ไอ้เหี้ยแม่งไปกับผีอ่ะ
อุ้ยยึดแม่กูเจออะไรข้างล่างไม่รู้อ่ะดูดูดิ
ระวังหน่อยระวังหน่อยเอาเลย
เอ้ย
เหี้ยไม่ค่อยคิด
มึงกันระวัง
เฮ้ยมึงระวังอ่ะมันมันมีผีเหี้ยอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้กูว่านะ
ไปเลยลง ไปปิดปิดไฟก่อน
มันต้องมีแน่เลย
คุยที่อะไรไปกับผีกูเพิ่งเคยเจอมึงแน่ๆคนเดียวรู้
ไอสัตว์ยังแม่กูเอาค้อนตบหัวผีนะเอ้ย ไอสัตว์
ที่อะไรเนี่ย
ไอคิดว่าตะขาบเนี่ยโอ้เอ้ยเอ้ย <laughs> ตาย
อ๋อมันมันจะสุ่มเหรอ
แม่งตายเลย
เกินไหน
ตาย
คืออะไรฮะ
มึงอยู่ไหนกันเอ้าเกิด
เอ้ยเราไปแล้วกัน
แม่งกู
เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อตอนนี้หน่อยว่า
มาเกิดด้านบนพวกมึงอยู่ไหนกัน
ลงมาข้างล่างดิ
มันจะจับมันจะจับ
คลานคลานมันอยู่ใต้ถังคลานมันอยู่ใต้ถังก่อน
เออต้องคานต้องคานเหรอ
ไอ้เคียมันขี่มันขี่ตั๊กแตนของมันแล้วก็มาจับ
เออว่ะเอ้ยเราต้องคานอยู่ใต้ถังเหี้ยนี้เว้ย
เมื่อกี้แม่งมันจับมันจับกูได้กูตกใจหมดเลย
ไอสัตว์ น่ากลัวชิบหายไอ้เหี้ยนี่แม่งกรี๊ดลั่นเลยสัตว์
ไอ้ไหนต่อเปิดไฟก็ไม่ได้เนี่ย
เออ
เปิดได้ด้วย
เฮ้ยคิดเข้ม แล้วเราต้องไปไหนต่อนี่
เลิกเลิกมันเลิกเลิก เอ๊ะ
อ๋อต้องทุบไอ้นี่เหรอ ไม่ได้เหรอ
มันระวังระวังไอ้ไอ้
โอ้ยเชี่ย
มันมันเป็นจังหวะเอ้ย
ไอ้เหี้ยนั่นจูดี้นี่หว่า
ใจหมดเลยนะพี่
โอ้ย
เอ้ยเฮ้ย
โอเคกูทุบมันตายแล้ว
กูตายได้
ฮะ เอ้ามันหายไปไหน
กูทุบมันตายแล้ว
อ๋อรถ
โอเค
มันสั่นรถมาสั่นรถมาสั่นเอารถหาย
เอา
กูทุบมันตายแล้ว
เฮ้ยเอ้ยทำไมเป็นงั้นอ่ะ
กูทุบมันตายแล้วเมื่อกี้
แล้วไปทุบไงวะ
ก็เอาค้อนนี่ไงทุบไปเหี้ย
กูไปละ
อ๋อเอ้ยนี่ไงนี่นี่คือที่มาของการค้อนทุบผีนะคือเกมมึงควรที่จะเพิ่มแสงหน่อยนะเหี้ย
มึงกดอะไรวิ่งวะทำไมกูกดวิ่งไม่ได้วะ
กดชิปกดชิป
กดชิป
ทำไมกูกดไม่ติดวะ
กูไปละ
เพลงแม่งโคตรแบบเพลงที่กูเปิดนี่โคตรแบบยังไง
ค้างมาสองทีวะ
โอเคโอ้ผ่าน chapter แล้ว
กดค้างกดค้าง
เรียบร้อยโอเคผ่าน chapter แล้วโอเค
chapter สองละ
เฮ้ยโอเค
รู้เปล่าที่มึงเล่นเมื่อกี้มันจบ chapter สองละอ๋อไม่ใช่เออเอ้า
ไปละหมาดแม่งเร็วไปวะเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
แล้วสรุปยังไงวะ
chapter สองเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
อ๋อคือมันมีสองแบบคืออันนี้ chapter หนึ่งกับ chapter สองอ๋อมันไม่ใช่เป็นห้อง
เออ โอเค
แล้วนี่เหี้ยนี่คุ้นๆยังวะไอ้เหี้ยแก่นี่คุ้นๆยังวะ
เดี๋ยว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 
เอ้า
เดี๋ยวนี่ตัวเหี้ยเนี่ยก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบ
มาสาม ไอ้
ฝากกด Like กดแชร์กด subscribe ให้ผมแล้วก็เดี๋ยวนี้ฟิกกันด้วยนะฮะโอเค
แล้วก็แม่งหาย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 หาไปไหนหมดแล้วไอ้เหี้ยไม่รู้ไอ้สัตว์
หายไปอีกสองคนแล้วโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว
เออ นะครับ บาย